ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ ก็มาพบกันอีกเช่นเดิม หัวข้อในวันนี้ที่ผมจะมาพูด มาแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับการเลี้ยงหมู เพื่อว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังเลี้ยงหมูอยู่โดยเฉพาะ เลี้ยงแบบ บ้านนอกบ้านนอกบ้านๆอย่างเช่น เราเราท่านๆนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของ หมูที่ ท้องเสียเรื้อรัง นะครับว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไร และผลกระทบ มันจะเป็นอย่างไร วิธีแก้เราจะแก้ยังไงนะครับ แล้วก็มาเข้าสู่ประเด็นกันเลย คำว่า หมูท้องเสียเรื้อรังนั้น ให้เราสังเกตตรงไหน เราสังเกตได้ตรงที่ ถ้าหมูเราคอกไหนชุดไหนนะครับที่เลี้ยง มันจะมีตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่ง ที่ลักษณะจะผิดแผกจากเพื่อน ก็คือ ขุนไม่ค่อยขึ้น โตช้า และลักษณะอีกที่สังเกตง่ายที่สุดก็คือสามวันดีสี่วันไข้เกี่ยวกับมูลเกี่ยวกับขี้ นะครับคำว่ามูลคำว่าขี้ก็คือขี้หมูนะ ของตัวนั้น เดี๋ยวจะเป็นเหลวเดี๋ยวจะไหล เดี๋ยวก็ เป็นก้อนปกติเหมือนเพื่อนๆนั่นแหละครับ ก็คือตัวที่เป็น ท้องเสียเรื้อรังแล้วล่ะ สาเหตุมันก็เกิดมาจากสาเหตุหลายๆสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นลำไส้อักเสบ นะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ วิธีทางแก้ล่ะ ก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะล่ะครับ แต่ก็ควรระวัง ใช้มากๆเกิดดื้อยา ก็จะเป็นอยู่เช่นเดิม ถามว่าผลเสียหายจะเกิดมากไหมจะถึงกับตายไหม ไม่หรอกครับ เท่าที่ผมสังเกตมานะ เท่าที่เคยเจอมาไม่ถึงกับเสียชีวิตครับแต่จะโตช้าแล้วก็น้ำหนัก น้อยกว่าเพื่อนผิดปกติไปหน่อย หรือแม้บางครั้งเนี่ย ตัวก็โตเท่าเพื่อนนะครับ แต่ เวลาจับชั่ง เวลาจะขาย ตัวโตเท่าเพื่อนแต่น้ำหนักจะเบาเบาจนผิดสังเกต นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ เราท่านที่เลี้ยงหมูไม่อยากจะเจอ ก็ขออย่าให้ได้เจอกันเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วการรักษาการป้องกันเนี่ย มันเริ่มต้นมาจากนู่นแหละครับตั้งแต่รอบแรกเลยตั้งแต่เริ่ม หย่านมนะครับ เราให้วัคซีนเพียงพอไหมเราดูแล อย่างดีไหมอาหารมีคุณภาพไหม เราให้ยาเกินขนาดไหม นู่นแหละครับ หรือถ้าเอาลึกเข้าไปกว่าเดิมก็คือตั้งแต่แม่พันธุ์นี่แหละครับ นี่ก็คือวิธีการแก้นะครับ แต่ส่วนมากถ้าเรามาเจอตรงนี้แล้วมันจะเป็นที่ปลายเหตุ มันเป็นที่ปลายเหตุมันก็จะทำให้แก้ไขได้ยากหน่อย ถ้าถามว่า ผมเจอบ่อยไหม ไม่บ่อยนะครับนานๆจะเจอที แต่ก็มีนะครับ ทุกปีก็จะเจอหนหรือชุดหนึ่ง นะครับ นั่นก็มันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ ขึ้นอยู่กับการ รักษาสุขาภิบาลการสุขาภิบาลของเรามันก็เกิดมาได้หลายสาเหตุนะครับ แม้แต่บางครั้งเนี่ย การรักษาความเครียดให้หมู พอหมูเครียด ก็จะมีการตกใจ นะครับ แล้วก็ทำให้ เป็นนู่นเป็นนี่ พอมาอ้าว ท้องเสียอีกแล้ว ตกใจก็ท้องเสียได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องที่เรา ควรที่จะมองข้าม ก็เข้าลักษณะโบราณที่ว่า ตกใจจนขี้แตกนั่นแหละครับ นี่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่จะเกิดจากการสังเกตเกิดจากประสบการณ์ อย่าไปเอาทฤษฎีมา เปรียบเทียบกับคลิปคลิปนี้ของผมนะครับ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ล้วนๆนะครับส่วนทฤษฎีเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลัง อาจจะมีโอกาสมาพูดคุยกัน ถ้าเจอปัญหาอย่างว่านี้วิธีทางแก้ทำยังไงครับ อย่าให้เขาขี้เหลวจนเกินไปอย่าให้ ท้องเสียบ่อยจนเกินไป ก็ต้องหันมาใช้แบบโบราณบ้างแหละครับ พวกใบตอง นะครับ กล้วยดิบพวกนี้ ใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับ ใช้ยามากๆก็ไม่ดี ก็จะเกิดอาการที่ว่าเนี่ย นี่คือวิธีทางแนวทางในการแก้ของผมนะครับแต่ท่านอื่นอาจจะใช้วิธีอื่น ก็สุดแล้วแต่ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเคยแก้ก็ได้ผลนะครับ ก็หยุด แต่ก็เป็น เป็นใหม่ หยุดไปสักอาทิตย์ก็เป็นมาอีกแล้ว นี่คือปัญหาเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เลี้ยงหมูนะครับ ที่วันนี้ผมอยากจะมาเล่า ประสบการณ์ให้ท่านฟัง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วจะได้ข้อคิดนำไปดูไปสังเกตหมูของตัวเอง บางครั้งท่านอาจจะบางท่านอาจจะ โทษไปถึงอาหารว่าอาหารเขาไม่ดี อาหารเขาทำให้ขี้ไหลขี้เหลวจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเรานี่แหละครับ ว่าเราสังเกตเราปฏิบัติได้ดีแค่ไหน อาหารของเขาดีแต่ว่าเราให้แบบไม่ถูกหลักวิธีการเก็บไม่รักษาไม่ดีมันก็ทำให้ขี้เหลวขี้ไหลได้นะครับ ฉะนั้นแล้วคนเลี้ยงหมูอย่างเราๆท่านๆก็ควรที่จะใส่ใจนะครับ ทุกอย่างนะครับมันเปรียบเสมือนเหรียญสองด้าน อาหารดี แต่ทำไม่ถูกเก็บไม่ถูกวิธีก็เสื่อมสภาพได้หมูก็เหมือนกันครับ หมูพันธุ์ดีขนาดไหนเลี้ยงไม่ดีดูแลไม่ดี ก็มีโอกาสเจ๊งเหมือนกัน นะครับไม่โตเหมือนกัน ครับสำหรับวันนี้ผมก็คงจะ พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับการพูดคุยในวันนี้เป็นวันสบายๆในวันอาทิตย์ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ราคาหมูก็ยังตกต่ำบางท่านก็ถอดใจบางท่านก็ไม่กระตือรือร้น และก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ